สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็จะพาพวกเจ้ามาเฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้อง อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ ไปต้มถาพวกเจ้าพี่น้องอ่ะเนี่ยข้าวต้ม ข้าวต้มใหม่ข่อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดข้าวต้มมันข้าวต้มทรงเครื่องหั่นแม่พี่น้องนี่ เฮาก็เอา เอาข้าวมาต้มไว้อีกหม้อหนึงสิได้อพี่น้องน้ำมันเป็นคือสีแดงมาตีข่อยใส่คะนอไปก่อนนึงแล้วพี่น้องเด้อเนี่ย อืม นี่ล่ะเอาเอาข้าวมาต้มต้มไฟประมาณปานกลางเด้อพี่น้องอย่าต้มไฟแห้งต้มขันต้มไฟแห้งมันสิติดก้นหม้อแล้วเขาพยายามคนหม้อเรื่อยๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เขาก็มาเช็คเบิ่งว่าข้าวมันสุกไปยังเสียพี่น้องเนี่ยต้มไว้จังซี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดไฟปานกลางเด้อปานกลางถึงไฟอ่อน อันนี้ อันนี้ที่พามาผัด ข่อยข่อยเฮ็ดใส่หยังว่าติมื้อนี้พี่น้องข่อยสิต้มข้าวทรงเครื่องใส่หยังข่อยมีแต่แค่หมูบดกับกุ้งแค่นี้แหละพี่น้องไผมีปลาหมึกก็เอาใส่เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่มีข่อยมีแค่นี้ข่อยก็ใส่แค่นี้ล่ะพี่น้องเนี่ยเออ โอ้ข่อยลืม ข่อยลืมยองหมูมันแตกก่อนพี่น้องมันสิแตกข่อยบ่ล่ะเนี่ย ข่อยลืมยองหมูก่อนพี่น้อง ข่อยคือลืมค่ะลืมแน่แต่นี่ นี่พี่น้องเขาก็เอาหมูเอาไผมีปลาหมึกก็เอาปลาหมึกมาใส่น้ำแล้วก็มาผัดเด้อพี่น้องเด้อมาผัดตั้งหาก ผัดแบบนี้อย่าใส่เฮ็ดแบบว่าต้มข้าวให้สุก แล้วเอาหมูบดเอาหยังไปลงในหั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องสูตรนี้เป็นสูตรที่ผิดเด้อพี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วมันสิคาวเออ ต้มข้าวพี่น้องไผเฮ็ดบ่เป็นนี่มันสิคาวเด้พี่น้อง มันต้องเฮ็ดสูตรนี่พี่น้องเฮ็ดสูตรของข่อยเนี่ยพี่น้อง แยกข้าวแยกอันนี้เออเราต้องแยกเด้อพี่น้อง แยกเฮ็ดคนละหมอง ผัดให้มันสุกผัดอันเนี้ยพี่น้องเนี่ยอืมช่วงที่เขาผัดเขากับปรุงเครื่องไปน้ำเด้อพี่น้อง เฮ็ดข่อยเฮ็ดไฟอ่อนพี่น้องอืม ใส่อันเนี้ยพี่น้องอีหยังเนี่ยก็เลย หอยซอสซอสหอยนางรมเด้อพี่น้องเด้อใส่เข้าไปเนี่ย นี่ เดือดเข้าไปประมาณช้อนซ้าหนึ่งแหละพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา นิดนึงพี่น้อง แล้วก็ซีอิ๊วขาว ประมาณอย่างละช้อนซ้าแหละพี่น้อง ฝาเขียวพี่น้องอืม นี่ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง แล้วก็รสดี นี่ รสดีอีกประมาณจักซ้อนซ้อนซ้าหน่อยพี่น้องเออ แค่นี้แหละพี่น้องรสดีใส่ เขาก็มาผัดโอ้ยโยโย ผัดให้มันสุกก่อนเนี่ยพี่น้องเออ นี่ ผัดทุกอย่างให้มันสุกพี่น้อง บางคนเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเอาบางคนเพิ่นสิมักหมูมักหมูซะแล้วเพราะถ้าข้าวสุกรอรอหมูถิ่มรอรอหมูถิ่มลงเป็นสูตรที่ผิดเด้อพี่น้องข่อยสิบอก พวกแก้วเฮ็ดแบบนั้นคาวชัวร์พี่น้องเวลาเฮ็ดออกมาแล้วข่อยสิบอกเด้อพี่น้อง อย่าสับไปเฮ็ดใครอยากกินข้าวต้มทรงเครื่องแซ่บ เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องมันยังบ่คาว ข่อยสิบอกสูตรเลยพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเลยสิบ่ผิดหวังพี่น้องเฮ็ดสูตรของข่อยน่ะ อย่าไปเฮ็ดสูตรเอาไปถิ่มลงรวมกันเด้อนี่ ผัดผัดไผมีปลาหมึกก็เอามาใส่เด้อพี่น้องไผไม่ยังอยากมาหยังใส่ก็เอาใส่พี่น้องอืม นี่ เนี่ยเขาก็ต้มจังซี่ล่ะพี่น้องต้มข้าวเช็คเบิ่งว่ามันสุกไปเนี่ย ข้าวสุกได้ที่แล้วเขาก็เซาจังซี่พี่น้องเขาเบิ่งนี่ ใกล้แล้วผัดอันนี้สุกก็พอดีข้าวสุกแล้วพี่น้องอืม เนี่ยพี่น้องเฮ็ดจังซี่ ผัดผัดอันนี้ให้มันออกรสรสเกือบสิเค็มจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อให้มันให้มันออกรสจัดจักหน่อยจัดเกือบเค็มพอบางเขาต้องเอาไปใส่ในนี่เออ นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดจังซี่ผัดให้มันสุกจ้ะให้มีปลาหมึกก็เอาปลาหมึกใส่ เฮ็ดสูตรนี่เด้อพี่น้องข่อยสิบอกใครอยากกินข้าวต้มแซ่บอ่ะ ห้ามไปเอา ลงไปในนี่ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่แม่นว่าแม่นพวกเจ้าสิมักกะซ้ำมักเรา แม่นพวกเจ้าสิมักมักกุ้งมักหมูกะซ้ำเราไปใส่ในนี่กะข้าวคือเก่าเสียข่อยเลยพี่น้อง อ่า มันเป็นวิธีที่ผิดเด้อพี่น้องข่อยสิบอกใครอยากกินข้าวต้มแซ่บเฮ็ดแบบนี้เด้อข้าวต้มทรงเครื่องอ่ะพี่น้อง ใส่หมูใส่กุ้งใส่ปลาหมึกไผมีปลาหมึกข่อยบ่มีพี่น้อง ข่อยมีซ้ำนี่ข่อยก็ใส่ซ้ำนี่พี่น้องเออนี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง ไปผัดอันนี้สุกแล้วข่อยก็ปิดแก๊สแล้วพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งอันนี้ข่อยบัดนี้ นี่ ข้าวเฮาก็ช้อนฟองอันนี้มันออกน้ำได้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ ฟองอากาศเนี่ยพี่น้องเขาเอาออกเด้อพี่น้องเด้อเออ นี่เดี๋ยวขอเบิ่งกันพี่น้องว่ามันสุกไป สุกแล้วล่ะพี่น้องเนี่ยอืมนี่ ข้าวสุกแล้วเฮ็ดจังไดพี่น้องมาที่เนี่ยเอา นี่ หอมขึ้นชายไผมีผักผักซี่กินก็เอาใส่ผักซี่กินอันนี้สามีข่อยบ่กินเด้อพี่น้องผักซี่กินข่อยก็เลยใส่ตะหอมกับขึ้นชาย แล้วก็เอาลงไปในนี้พี่น้องเนี่ยเออเนี่ย หอมขึ้นชายลงไปในนี้พี่น้อง นี่เด้อเฮ็ดสูตรนี่นี่ เอาหอมเอาขึ้นชายลงไปในนี้นี่ เนี่ยพี่น้องน่ะ นั่นละเฮ็ดสูตรนี่เด้อพี่น้อง นี่ ให้หอมกับขึ้นฉ่ายมันสุกไปหน่อยนึงพี่น้อง นี่ เอาก็เช็คเบิ้งสิล่ะพี่น้องเนี่ย พอต้องหอมขึ้นฉ่ายสุกปุ๊บแม่นบ่พี่น้อง เอาอันนี้เทลงไปบัดเนี่ยพี่น้องเนี่ย ที่ที่เฮาผัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ยเออเอานี่เทลงไปในนี้บัดเนี่ยพี่น้อง เออเฮ็ดจังซี่เด้อผู้ใดอยากกินข้าวต้มแซ่บพี่น้องข่อยสิบอกสูตรพวกเจ้าอย่าไปเฮ็ดเอาลงไปในหั่นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่บ่ผัดมันเป็นวิธีที่ผิดเด้อพี่น้อง เฮ็ดจังไดกับข้าวแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดจังไดกับแซ่บพี่น้องเพราะว่าเวลาข่อยกลับบ้านนี่ข่อยไปเฮ็ดสู่ พี่น้องข่อยกินเฮ็ดสู่ญาติข่อยกินเนาะพี่น้องแต่พอข่อยหันได้ตายพอข่อยมากมักพี่น้องมักข่อยเฮ็ดข้าวต้มอันนี้พี่น้อง แล้วว่าข่อยเฮ็ดแซ่บกินอยู่ไสก็บ่แซ่บคือข่อยเฮ็ดแล้วว่าพี่น้อง ข้าวสั่นพี่น้อง ข่อยเฮ็ดมันบ่คาวเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดจังไดคือบ่คาวข่อยก็ได้บอกวิธีเพิ่นเฮ็ด นี่พี่น้องเห็นบ่น่ะ นี่ นี่เฮาก็มาคนมันเข้ากันนี่แค่นี้แหละพี่น้องพวกแก้วก็ได้ข้าวต้มทรงเครื่องแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่สุกแล้วแล้วเฮาก็ซิมไปนี่พี่น้องขาดเหลือหยังเฮาก็เติมมึงเจ้พี่น้องเนี่ยเฮ็ดง่ายบ่พี่น้องเนี่ยเอาไปเฮ็ดเบิ่งได้จ้าเด้อข้าวต้มทรงเครื่องคือข่อยพาเฮ็ดเนี่ยพี่น้องเฮ็ดง่ายๆใครอยากกินแซ่บเฮ็ดสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อข้าวต้มทรงเครื่องเนี่ยพี่น้องนี่โอเคเด้อจ้าเด้อฝากกด Subscribe ใบบักกูดให้กันแน่เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมีแนวดีๆสิไม่เฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะเนี่ยแซ่บพี่น้องเสียข่อยโลกสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอเคเด้อจ้าบ๊ายบาย